แต่ผู้ชายนั้นไปหากล้องคน หาเบาดอกคูณคน
สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยสิบวิ ตอนนี้กำลังล็อกหางอยู่นะครับเทพไก่น้อย เออล็อกแน่นครับ
ดีใจนะครับดีใจกับพี่น้องผู้โชคผู้หมานนะครับ เป็นกำลังใจกับพี่น้องผู้บ่โชคผู้บ่หมาน สีสันเสน่ห์ของบั้งไฟ เขาบ้างเราบ้างนะครับ พี่น้องคุยจากันกับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับทีมงานเทพไก่น้อยนะครับ ครับเลขกำกับหกสิบ สี่ร้อยสิบวินะครับ มักแนวใด ทำการแนวนั้นนะครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปกปักรักษา ครูบาอาจารย์ลูกหลานทีมงานเทพไก่น้อย นำมาต่อสู่ประเทศชนะ ขอผ่านทุกราคาด้วยเถอะสาธุสาธุ สาธุ ขอให้ทีมงานเทพไก่น้อยจงโชค
ล็อกหางซีเปาะนะครับเทพไก่น้อย
สาม สองหนึ่งไป
สี่ร้อยสิบ
ลำคือเก้าแล้วเป็นไฟถอดเร็วนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับถอดไว้เกิน บ่นั่งฐานนะครับ
ราคาก็สูงแบบนี้หมดสิทธิ์นะครับ
เป็นกำลังให้ใจซอยครับ
สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยสิบนะครับ
ผู้ทั้งหลังมันบ่เห็นไม่เฮ้าเด้ ฮะ เป็นไฟที่นั่งฐานบ่ได้นะครับถอด ออกเร็วแล้วก็ลมเลยนะครับที่บ้านเทพไก่น้อย
หัวไฟเปิดเรียบร้อยนะครับเทียบกันหน่อย เสียดายนะครับ
การเดินทางจังหวะแรกไปบ่ได้ไปบ่สุดนะครับ
ราคาก็สูงนะครับ แพ้เรียบร้อยนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับ เอาใจซอยอาจารย์สร้างนะครับแก่โตบังไม้นะครับ
น่าเสียดายนะครับการเดินทางของทีมงานเทพไก่น้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในบังต่อไปนะครับสำหรับทีมงานเทพไก่น้อยนะครับวันนี้ สู่แล้วสู่บอไหวนะครับ การเงินกับสะพัดนะครับผม สิบเจ็ดกำปั่นโอ้ หลายนะครับปัจจัยเทพไก่น้อยนะครับ ตำแหน่งหางอยู่บริเวณ ป่าดำๆนะครับตอนนี้เคลื่อนเข่าบังหดังนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับหลากฟันมานำ เสียดายนะครับ เสียดายกับไปเชียร์บอลนายบัตรที่แล้วไปเอาละลาเบาดอกคูณเลย นะครับป่าเท้าคือเรือตลอดนะครับ หางนั้นมันกระเบาแล้วนะครับแต่ว่าการเดินทางไปบ่ได้ไปบ่สุดนะครับ
องศาที่บังไฟไปนะครับ กับ ราคาที่คุยกันนะครับ บ่น่าจะเป็นไปได้ นะครับพี่น้องกา จัดใจ กันให้เรียบร้อย เป็นบังไม้ครับเป็นกำลังใจให้กับเทพไก่น้อย เป็นค่ายที่มีความมาตรฐานนะครับสู่เต็มที่นะครับ
ตำแหน่งหางมันเคลื่อนมากกระทบบริเวณป่าเขาที่แกงไล่ขวางนะครับ เสียดายนะครับทางที่งานเทพไก่น้อย สู่เต็มที่สู่เต็มร้อยนะครับ สู่แล้วสู่บ่ได้สู่แล้วสู่บ่ไหว ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแฟนพันไลนะครับที่บ่สามารถ ทำเงินทำทองเข้ากระเป๋าของพี่น้องได้นะครับ ทางศูนย์จับเวลาผู้ประกอบการ เป็นกำลังใจให้ในโอกาสต่อไปในบางต่อไปนะครับ นะครับเคลื่อนเข้ามาบริเวณป่าพื้นเรือตลอดนะครับ กับทีมงานเทพไก่น้อย ทางนั้นเบานะพี่น้อง แต่ว่าการเดินทางในจังหวะแรกไปบ่ได้ไปบ่สุดนะครับ เอาดอได้จากจุดจะไม่ได้เลยนะครับกับทีมงานเทพไก่น้อยนะครับ ฝากเขาคุณเยอะตลอดนะครับ โอ้ขันเป็น บอลล่ำบอลสะดุดทายจะคลองนี่บ่ ทางด้านขวานะครับนี่ขาวก่อนใหญ่นะครับมันคือตำแหน่งห่างของทีมงานเทพไกลน้อยนะครับ กำลังจะเคลื่อนมากระทบบริเวณป่าเขาแจ้งไร่ขวางนะครับ ไปสมีสามร้อยบัวเลยพี่น้องเลย เออเอาผู้อยู่ทั้งเทิงนั่นเอาจุดตรงเด้อนายบาวดอกคูณ ครับผมอ่า
ตามลงมา สามร้อยห้าคะแนน